สวัสดีตอนตี 4 ครึ่งครับ เข้าหมายแต่เช้าครับวันนี้ เมื่อคืนก็ฝนตก จริงๆอะตั้งโปรแกรมว่าจะเข้าหมาย ตอนวันนี้จะเข้าหมายแต่เช้า ก็ไม่คิดว่าฝนจะตกครับผม เมื่อคืนฝนตกเกือบทั้งคืนเลย เช้านี้ก็ยังลงเม็ดปรอยๆ อยู่ แต่ว่าตั้งใจไว้แล้ว ก็เลยจะลองเข้าหมายแต่เช้าดู เรามีเวลาแค่ถึง 8 โมงนะครับ เพราะว่าวันนี้โปรแกรมจริงๆ ไปเข้าขึ้นภูเขาไปหาเก็บเห็ดหาหน่อไม้นะครับวันนี้ แต่ว่าช่วงระหว่างที่ตี 5 เอ้ย ถึง 8 โมงเนี่ย ลงหมายก่อน ตายังบวมๆ อยู่ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเข้าหมาย เดี๋ยวมาดูสูตรเหยื่อของเราครับ สูตรเหยื่อสูตรนี้ไม่มีแห้วของเรานะครับผม ครับ เหยื่อของเรา อันนี้บ่มไปแล้วครับ ก็จะมีหลักๆ นะครับผม ก็จะมีรำ ขนมปัง หัวอาหารปลานิลเล็ก แล้วก็กากมะพร้าว กากมะพร้าวที่เราขูดทำกับข้าวเรานี่แหละครับ เราคั้นเอาน้ำกะทิออก แล้วก็เอากากมาใช้ อันนี้เป็นสูตรของผมเองนะครับผม ก็คือใช้สูตรนี้ มันไม่มีแห้ว ก็เลยใช้สูตรนี้ตลอดครับผม แต่ว่าคนอื่นเขาใช้สูตรไหนผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ของผมจะเป็นสูตรนี้ มันก็พอได้กินครับผม ไม่ได้เยอะหรอก แต่ว่าไปก็พอได้กิน แต่วันเนี้ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาพิสูจน์กันครับ ฝนก็ตก จริงๆ ท่านผู้รู้เขาบอกว่าฝนตกเนี่ยปลามันไม่กินเบ็ดนะครับ มันจะลอยตัวอยู่เฉยๆ ก็บางครั้งไปก็ไม่ได้ มันไม่กินจริงๆ ฝนหยุด อย่างรอบที่แล้วเนี่ย ฝนหยุด ฝนตกแล้วมันก็หยุด ถึงปลาถึงกินเบ็ดสายๆ แต่บางทีก็ฝนไปปล่อยอย่างนี้ ผมก็เคยได้ปลาสวายนะครับ ปลาสวายก็เคยเข้าเบ็ดเหมือนกัน ก็ของมันอยู่ในน้ำครับผม แต่ว่าเหยื่อสูตรนี้ไม่มีแห้ว วันนี้จะทำงานหรือเปล่า เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม เดี๋ยวตามดูกันนะครับ ส่วนขนมปังเนี่ยเอาไว้เกี่ยวเบ็ดตัวที่ 3 นะครับผม ไว้เกี่ยวชิ้น เผื่อขนมปัง เผื่อปลาตะโกก เผื่อปลาสวายเข้า ไปครับผม เจอกันที่หมายเลย มืดตื้อๆ แถมฝนตกอีกต่างหาก หนาวแล้ววันนี้ หนาว ลงเบ็ดเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็ ตี 5:30ใช้เวลาเตรียมเบ็ดประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมง ลุ้นกันครับฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่ ลุ้นกันว่า ช่วงเช้ามืดปลาอะไรจะเข้านะครับ เวลาเราวันนี้น้อยๆนะครับผม ตกปลาในเวลาน้อยๆก็ประมาณ กี่โมงอะเลิก8 โมง ตี 5:30เหยื่อลงน้ำ6:30 7:30 2 ชั่วโมงครับ2 ชั่วโมงครึ่ง ลุ้นกันครับผม ชมบรรยากาศตอน ตี 5:37 น.ครับผม ลงไม้แรกนี่ เข้ามาตอดเหยื่อแล้วครับ แต่ว่า น่าจะคาบไม่โดนเบ็ด เสียงดังกลิ้ง กระดิ่งดังกลิ้งหนึ่ง พอหันไปนี่เงียบ แสดงว่ามีปลาเข้ามาเล่นเหยื่อแล้ว บรรยากาศช่วงเช้าครับผมเช้ามืดเลยแหละ วันนี้จะกินแห้วมาเนาะ เหยื่อเรานี่จะได้กินแห้วไหมเนาะ มาตามลุ้นกันครับผม ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่นะครับ ฝนยังปล่อยเม็ดอยู่เลย เราก็อยู่ในลมสะเดา ลมแรงด้วยครับวันนี้ นี่ครับ คลื่นลมแรง เอาตามดูกันครับผม เวลาน้อยๆ ดูหลังที่สองครับพี่น้อง ปลาตอดแล้วครับ ตะเพียนพี่น้อง ไซส์สุดๆ 6 โมงตรง 6 โมงตรงพี่น้อง ได้ปลาตะเพียนไซส์สวยไปตัวนึงแล้ว ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่นะครับ เราก็นั่งหลบฝนอยู่ใต้ต้นสะเดา เฮ้ย ไม่ใช่ ต้นขี้เหล็ก ลุ้นกันครับ 6 โมงครึ่งเราก็จะเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เหยื่อก้อนหนึ่งเราก็ตีประมาณ 1 ชั่วโมง 6 โมงครึ่ง 7 โมงครึ่งก็เปลี่ยนอีกก้อนหนึ่ง ครับผม ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่ง ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่นะครับ ปลาเราก็เพิ่งได้ปลาตะเพียนไปตัวเดียว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ ครับผม ก็ตอนนี้ก็ 6 โมง 37 นาที ใช้เวลาเปลี่ยนเหยื่อ 7 นาที หลังที่สองจากนี้ไปไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเพิ่งเอาปลาขึ้นมาแล้วก็เพิ่งตีลงไป ไม่ได้เปลี่ยน ลุ้นต่อไปครับผม หลังแรกพี่น้อง หลังแรก เพียนไซส์สวยครับผม หลังที่สองนี่เข้า7:30นะครับ ปลาตะเพียน ไซส์สวยมาก ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วพี่น้อง นักตกปลา ยังไม่มานะครับ แล้วก็ นักยกยอก็ยังไม่มาสักคน มีเสียงรถมา นักตกปลามาว่าเร็ว สีแดง ไม่แน่ใจนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ 7:52 นาที ได้ปลาตะเพียนเอ้ยได้ปลาอะไรนะ ปลากระมัง ปลาตาโป แล้วแต่ถิ่นไหนจะเรียกนะครับ แถวอีสานเรียกว่าปลาตาโป ภาคกลางจะเป็นเรียกเป็นปลากระมัง นักตกปลาเริ่มมาแล้วครับ หนึ่งคันรถ เราก็8 โมงก็เริ่มทยอยเก็บครับผม พอเรามีโปรแกรมไป เดินหาเห็ด ถ้าไม่ได้เห็ดก็ หาหน่อไม้มาไว้กินนะครับ หลังแรกมีอาการพี่น้อง นะครับ หลังแรก ตะเพียนครับผม ถึงบ้านเรียบร้อยครับผม ก็เนี่ยครับ ผลงานเหยื่อ สูตรนี้ไม่มีแห้วของเรา ไปตกประมาณ ลงเบ็ดประมาณเสร็จประมาณตี 5 ครึ่งเนาะ ตี 5 ครึ่ง 6 โมงครึ่ง 7 โมงครึ่ง ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งครับ เพราะว่า 8 โมงก็เริ่มทยอยเก็บเบ็ด ปลาตะเพียน ไซส์ 3 โล 8 ขีด 8-9 ขีดครับ ไซส์ 3 ตัว 8-9 ขีดครับตัวนี้ ทอดกรอบผัดพริก โอ้ อร่อยครับผม ครับผม ก็คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปหาเห็ด ถ้าได้เห็ดก็เดี๋ยวจะลงรวมกันเลยนะครับผม ช่องช้างกาฬสินธุ์นะครับ ช้าง Channel กาฬสินธุ์ เอ้ย ยังไง ช้างกาฬสินธุ์ Channel <laughs> ลืมชื่อช่องตัวเองนะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้ก็ลาแค่นี้กันก่อนครับผม ก็สูตรเหยื่อ เดี๋ยวทวนสูตรเหยื่อก่อนนะครับ รำ ขนมปัง อะไรนะ หัวอาหารปลานิลเล็ก แต่วันนี้เสริมหัวอาหารปลานิลใหญ่ไปนิดนึง แล้วก็กากมะพร้าวครับผม สัดส่วนก็แล้วแต่ครับ แต่มีอยู่ 3-4 อย่างนี่แหละครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ช่วงนี้ลาก่อนครับ เดี๋ยวถ้าไปได้เห็ดเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ พี่น้อง เห็ดอะไรไม่รู้นะครับ เขาเดินมาแล้ว เร็วๆ มีคนเดินมาแล้ว โอ้ ดอกแค่นั้นก็เอา พอดีถามเขาเนี่ย เห็ดอะไร
บอกมึงไม่รู้กันนะ มึงเก็บทำเพื่อ
ถมไว้ถมไว้ ให้มันออกให้มันโตให้คนอื่นมาเอา
กินในมดทุกเห็ดอยู่
ได้หมดอ่ะ
อันนี้เห็ดขี้กระเดียนนะ
มันมีเห็ดอะไรเล็ก
เห็ดนี่กินไม่ได้
พี่น้องนะ
ๆอันนั้นเห็นไหมอ้าวแล้วมันไม่หอมอ่ะ
บ่รู้
เห็ดขี้กระเดียนจะคล้ายๆเห็ดละโงก
บ่เคยกิน
หอมนะ
เอาบ่หอมก็สร้าง
เอาหยิบ เห็ดละโงกมาเทียบหน่อย
บ่มันบ่เคยกิน
ว่ะ หอมกะซัง
นี่เห็ดไข่
เห็ดไข่
นี่เห็ด
อ่ะพี่น้องนี่
อันนี้
เห็ดละโงก
อันนี้มันบ่เคยกิน
ละโงกขาวแล้วก็เห็ดไส้เดือนนะครับอันนี้เห็ดไส้เดือนอันนี้เห็ดละโงกขาว
อันนี้เห็ดอันนี้หำพระ เก่งนะเห็ดหำพระ
เห็ดไส้เดือนนี้กินได้นะครับแต่ว่าเราไม่เอาไปกิน
อะไรเห็ดอะไรทิ้ง
เก็บมาถามป้า เก็บมาถามป้าเขาเซียนเห็ดเลยเก็บมาดู
เขาเซียนเห็ด อันนี้เห็ดทาน
เราเก็บมาถามเพื่อความรู้นะครับ
อันนี้เห็ดเล็กๆเนี่ย
ค่อยว่า
มันมีกระเปาะเหมือนกัน
มองเจ้า
อันนี้ก็มีกระเปาะ
ขึ้นไปเห็ดไข่เห็ดไข่ นี่ไว้นี่เห็ดไข่ รวมหมู่มัน
อันนี้เก็บมาถามนะครับเรายังไม่รู้เลยว่าเห็ดอะไร
อันเนี้ย
เห็ดเกาะนาแหละ
อันนี้ของป้าครับ
นั่นแหละ
ป้า
นั่นแหละ
เฮ้อ
ไม่เดี๋ยวจะไปเอาอันที่หักแล้วแหละ
3 โมงพันออกจากบ้านอยู่
ยังไม่ออกเหมือนกันช้างยังเพิ่งจะกลับมา
อ่ะเห็ดออกเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แน่ นาแลลังเขียว
อันนี้เห็ดหน้าแร่นะครับเห็ดหน้าแร่
นาแลลังเขียว
ถ้าเห็ดไม่หน้าแร่คนก็หน้าแร่นะครับ ตากแดดหน้าเลยแร่
เห็ดตกไข่ ทำไม
เอาตะกร้าเรามาดิอันไหนที่ไม่รู้จักเอามาถามป้าดิ
โอ้ยนี่
เรียบร้อย
ได้เพิ่มอีกแล้วตัวไปวันหันเนี่ย
นั่นแหละ
นี่ได้เห็ดนี่มันบ่
แมนครับ
เห็ดนี่เกิดหลายเนาะในป่าไผ่เนาะ
เห็ดผึ้งใช่ไหม
จังหน่อยมันออกหลายหาง่ายๆเลย
พี่น้อง นี่เห็ดใครครับเห็ดใคร อันนี้ชลาแล้ว มีไหม นี่ดอกนึง โอ้ นี่ดอกนึง นี่อีกดอกนึง สี่ดอกพี่น้อง มีไหม มีไหมครับ ครับ ดอกตูมมีไหมเนี่ย นี่
แล้วถ่ายอะไรอันนั้นน่ะถ่ายลงอะไรลง
อ่ะ พี่น้องครับ
YouTube เหรอ
นี่ครับ ช่วงเช้าไปตกปลานะครับ หมานปลา ตกสายๆ มาเข้าป่าหาเห็ดก็หมานเห็ดครับพี่น้อง นี่ เห็ดไข่แล้วก็เห็ดอะไรนะ เห็ดระโงก เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดก่อแดงก็มี อ้าว สวัสดีอีกรอบครับ เมื่อเช้านี้ปิดคลิปไปแล้ว นึกว่าจะไม่ได้เห็ดก็เลย หน่อไม้ก็ได้นะครับ หน่อไม้ วันนี้ได้สามอย่างเลย เห็ด ปลา เห็ด หน่อไม้ เอาไว้กินครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้หน่อยนะครับผม ช่องช้างกาฬสินธุ์ Channel นะครับผม ครับ สวัสดีครับ